สวัสดีจ้า วันนี้พูดเสียงดังหน่อยเพราะว่าไม่มีไมโครโฟนนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมารีวิวแกะกล่อง iPhone 12 Pro Max จริงๆแกะกล่องไม่ได้อะตอนแรกก็จะทำเป็นคลิปแกะกล่องใช่ไหมครับ แต่ก็ทีนี้พอติด ใช้เวลามาเรื่อยๆก็คือไม่ได้ทำเป็นแกะกล่องก็จะมารีวิวเป็น 1 เดือนเต็ม วันนี้วันที่อัดคลิปวันที่ 30 ธันวา เดี๋ยวก็ตัดเย็นนี้เลยนะครับ แล้วก็วันที่รับเครื่องก็คือ 29 ก็ใช้มาประมาณ 1 เดือนแล้วนะฮะ ว่าเป็นยังไงอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูวันอุ้ยวับวิบวับเราไปดูวันแรกกันดีกว่าที่เราใช้ ที่เราไปรับเครื่องจะเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวถ่ายคลิปไว้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ยังอัดกับ iPhone 4S 6S เหมือนเดิมนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ทักทายวันนี้วันหยุด อาทิตย์ แสนสดใสนะจ๊ะ วันนี้ก็โอ้ยย้อนแสงปะเนี่ย วันนี้ก็ มารับลูกคนใหม่ นั่นก็คือน้อง iPhone 12 Pro Max นั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้เราจะพาไปดูตั้งแต่การรับเครื่องแกะกล่องเลยเนี่ยนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวสั้นๆให้ดูว่า ทำไมถึงซื้อ โอ้ย หอบทำไมถึง เปลี่ยนมาใช้นะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสั้นๆแล้วกันเนาะ วันนี้ก็จะตัวเบาๆหน่อยเพราะว่าหมดเนื้อหมดตัวแล้วเดี๋ยวเจอกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องไปกด ตังก่อนเนาะ วันนี้เราจะบอกเลยว่าที่เราได้ซื้อเนี่ยก็คือเป็น เครื่องโปรโมชั่นของ True Move นะจ๊ะ เพราะเราเป็นลูกค้าของ True Move H อยู่แล้วตามพี่ไบรท์นั่นเองนะจ๊ะ จริงๆก็เป็นมาก่อนแล้วแหละ แล้วก็พี่ไบรท์เพิ่งได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ True Move ปีนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ยังรักแล้วก็ใช้ True Move เหมือนเดิม เดี๋ยวรายละเอียดยังไงก็ต้องบอก ซึ่งวันนี้เซ็นทรัลคนเยอะมาก เดี๋ยวรอดูว่า เราจะได้เครื่องแล้วเราจะมีปัญหาอะไรไหมเนาะ ตัวนี้ไม่ค่อยถ่ายกล้องหน้านานเพราะแบบเหนียงยานเนี่ย เดี๋ยวไปดูภาพกัน นี่คือส่วนที่เหลือนะจ๊ะ อีก 36,000 เดี๋ยวเราจะไปจ่ายเพื่อรับน้อง iPhone 12 Pro Max กันเนาะ นี่รับเครื่องนะครับ แล้วก็ แกะกล่องให้นะครับที่ทู สีน้ำเงิน โอเคครับ
เธอหน้าจออะไรอ่ะรหัสหน้าจอ
สายชาร์จจ้า
ไม่จ้า
โอเคครับได้ โอเคครับ โอเคครับ
เชิญหมายเลข 702 3ที่ช่อง
อ่ะนั่นคือบรรยากาศของวันที่ไปรับเครื่องนะจ๊ะจริงๆเนี่ยจองวันที่ 21 เขาเปิดจองวันที่ 20 ใช่ไหมจ๊ะแล้วก็ไปจองวันที่ 21 พฤศจิกาเนาะแล้วก็รับเครื่องวันที่ 27 แต่ตอนนั้นก็คืออยู่กรุงเทพพอดีก็เลยเปลี่ยนไปรับเครื่องวันที่ 29 บินกลับ 28 แล้วก็มารับเครื่องวันที่ 29 นะครับก็ทีนี้มารีวิวให้ดูคร่าวๆก่อนนะจ๊ะอันดับแรกเลยก็คือตัวเครื่องที่แบบเหมือนดูในรูปเมื่อกี้นะจ๊ะก็ ใหญ่ก็เต็มไม้เต็มมือเต็มเขาเรียกว่าอะไรนะแบบโอเคอ่ะแล้วก็ขอบเขิบอะไรที่แบบว่าบาดนิ้วไหมเป็นแบบ คมไหมนะจ๊ะมีคนแบบแกะขอแกะดูอะไรก็คือไม่ได้บาดไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้แบบ เหมือนในข่าวว่าแบบกรีดแล้วเมื่อใน TikTok อันนี้เอามาถูหน้าแบบเนี้ยนะจ๊ะว่ามันบาดหรือเปล่าจริงๆมันก็ไม่ได้บาดเลยนะจ๊ะสำหรับการใช้งานโดยบอกก่อนเลยว่าสาเหตุที่เปลี่ยนเป็น 12 Pro Max เนี่ยนะจ๊ะเพราะว่าเครื่องที่ใช้อยู่เนี่ย 6S ก็คือแบบ เกือบ5 ปีพอดี 5 ปีเต็มนะจ๊ะเครื่องนั้นตอนนั้นซื้อ 128 กิก 38,000 กว่าบาทตัวนี้เนี่ยนะจ๊ะ12 Pro Max 256 กิกนะจ๊ะราคาเครื่องซื้อเครื่องศูนย์เนาะติดโปรโมชั่นราคาเครื่องเปล่า 43,900 แล้วตัวเองก็เป็นลูกค้า True แล้วก็ลดของ True Black Card ไปอีก 5,600 นะจ๊ะก็เหลือประมาณ 30,000 กว่าโดยไม่รวมอะแดปเตอร์กับตัวหูฟังนะก็ต้องซื้อนอกในส่วนของหูฟังกับอะแดปเตอร์ก็คือซื้อที่ iStudio นะจ๊ะก็อย่างละ609 609 ก็ต่างหากนะจ๊ะก็ถือว่าโอเคนะก็ใช้ เงินสดเลยที่ซื้อก็คือตั้งใจจะขายแซนด์วิชเพื่อจะซื้อเนี่ยนะจ๊ะ iPhone 12 Pro Max ทางด้านการใช้งานของมันเนี่ยจะบอกว่าแบบตัวนี้คือ ใหม่คิดว่ามันยังใหม่ก็ว่าได้เพราะว่ามันแบบประหยัดไม่ใช่ประหยัดสิเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราชินกับการต้องชาร์จแบตทุกครึ่งวันทุกครึ่งวันหรือว่าเราติด power bank ตลอดเวลานะจ๊ะแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็ยังใหม่อยู่แหละก็คือว่าเราก็เปิด 5G ตลอดแล้วก็ไม่ใช่ 5G ตลอดเปิด 5G ถ้าสมมติตรงไหนมีเน็ตก็เล่น Wi-Fi โรงเรียนหรือที่บ้านหรือถ้าเป็นแบบว่าไปข้างนอกไม่มี Wi-Fi ก็จะเปิด 5G ก็แบตอยู่ได้ประมาณวันกว่าๆแล้วก็ชาร์จ1ครั้งแล้วก็ด้วยความที่แบบ 20 วัตต์ของตัวอะแดปเตอร์เนี่ยนะจ๊ะ ก็ ชาร์จเร็วเนาะ จะบอกว่า iPhone จะรักโลกหรือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าเราก็ยังชอบด้วยนะจ๊ะด้วยความที่แบบเราเป็นคนที่แบบถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรแบบนี้นะจ๊ะเริ่มต้นการใช้งานก็ มันยังไม่เจอปัญหาแต่อาจจะมีบ้างตอนเวลาถ่ายภาพ portrait ที่แบบมีดวงไฟเขียวๆที่รูปอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าถามว่าอย่างอื่นโอเคไหมคือดีดีดีมากดีมากวิดีโอ 4K กันสั่นเนี่ยเดี๋ยววิดีโอแบบ เวลาถ่ายแบบเนี้ยนะจ๊ะก็แบบ smooth มากเหมือนพากล้องวิ่งไปก็จะเห็นอันแรกที่เป็นคลิป นางสาวหาดใหญ่ที่ถ่ายที่แดน่าวันนั้นไปตั้งแต่เที่ยงเสร็จประมาณ2 ทุ่มกว่าตอนไปก็คือแบต 100% กลับมาก็คือทั้งถ่ายทั้งอัพทั้งโพสต์ทั้งส่งรูปทั้ง AirDrop ทั้งอะไรกัน เหลือแบตอีกประมาณ 55% ก็ถือว่า ยังทำ ระยะเวลาได้ดีอันนี้คือส่วนตัวนะนี่คือรีวิวของส่วนตัวของตัวเองที่แบบใช้แล้วก็โอเคมากสำหรับคนที่แบบอยากจะซื้อหรือว่าแนะนำอยากจะให้แนะนำก็คือว่าถ้าคนที่แบบถ่ายรูปใช้งานวิดีโออะไรตลอดเนี่ยก็ 12 Pro Max เนี่ยแนะนำแล้วจะดีเนาะดีจริงๆก็คือชอบมากแต่บางคนบอกว่า ไม่ต้องอะไรมากก็คือแบบถ่ายธรรมดา 12 ธรรมดาก็ได้ไหมก็แล้วแต่ความชอบก็ต้องศึกษาให้ละเอียดหน่อยแล้วกันว่าใครจะเอาแบบไหนนะจ๊ะเราก็ตัดสินใจว่า เครื่อง 6S ที่อัดอยู่เนี่ยก็คือว่าลำโพงมันไม่ค่อยได้ยินแล้วแล้วก็แบตก็เสื่อมแต่ว่ายังถ่ายวิดีโอได้ยังอะไรได้อยู่นะจ๊ะก็เอาไปประเมินราคาก็ประมาณ700ก็เลยไม่ขายนะคะก็เลยเอาว่าเอาไว้ถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายงานสำหรับตัวเนี้ยอย่างอื่นก็เนี่ยเป็นเวลา1 เดือนกว่าๆ ก็โอเคตัว อะไรเขาเรียกแบบ บอกไม่ถูกอ่ะมันดีดีมันโอเคมันดีเพราะเราไม่ได้สัมผัสของใหม่มานานก็คือจริงๆว่าไม่ได้เปลี่ยนตามกระแสเหมือนที่แบบว่า อย่างโน้นแบบพอออก13ก็เปลี่ยนอีกออก14ก็เปลี่ยนอีกไม่ใช่นะจ๊ะก็ใช้ตามความจำเป็นแล้วก็ความเหมาะสมนะครับเพราะว่าเราก็ใช้คุ้มค่าอยู่แล้วพูดถึงในส่วนของการถ่ายรูปกล้องการถ่ายวิดีโอเวลาถ่ายงานถ่ายคลิปคอนเสิร์ตทำคอนเทนต์ลง YouTube อะไรต่างๆก็ iPhone ตัวเดียวตั้งแต่ทุกอย่างเลยถ้าใครเห็นในช่อง Golffreedom ก็จะใช้เครื่องที่อัดอยู่เนี่ยนะคะก็คือ iPhone 6s ตลอดเลยก็ถือว่ายังใช้งานได้อยู่ก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่าแบตเสื่อมมากก็จะไปเปลี่ยนแบตก็เอาเก็บไว้ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอที่แบบว่าบางทีเนี่ย ตัวเนี้ยไฟล์มันใหญ่ 4K วันนั้นก็คือประมวลผลนานมากแล้วก็หนักเครื่องแล้วก็ แฮงไปเลยด้วยความแบบมันชัดเจนอะไรมากแต่ว่าถ้าสมมติว่าถ่าย TikTok ถ่ายคลิปสั้นๆลง TikTok ลง Story แบบเนี้ย 12 Pro Max work มาก work ข้อดีมีอีกหลายอย่างนึกไม่ออกคือเวลาก่อนรีวิวก็คือพยายามคิดแล้วว่าตัวเองทำอะไรแล้วแบบมันโอเคโอเคโอเคบ้างแล้วก็พอมารีวิวจริงก็ลืมไปหมดนะจ๊ะแต่ก็ไม่อยากให้นานก็ใครสนใจก็สามารถ ซื้อได้หรือบางคนบอกว่าเอ้ยจะรอ13ดีไหมก็แล้วแต่ความชอบความถนัดเลยก็ต้องศึกษาข้อมูลดูให้ดีนะครับวันนี้กูก็ไปแล้วมาแบบสั้นๆกระทัดรัดเข้าใจนะจ๊ะก็คือใช้งานตามความจำเป็นในสิ่งที่เราชอบนะจ๊ะแล้วก็เลือกให้มันถูกวิธีก็แล้วกันนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย